สวัสดีครับ นะครับ มาสายนะครับวันนี้ก็มาสายหน่อยนะครับทุกคนทุกท่านนะ ฝนตกนะครับติดภารกิจโอ้ยกว่าจะมาถึงนะครับ เนาะ นี่ผมทำคลิปนี่ก็4 ทุ่มนะครับดูครับผมเพิ่งถึงบ้านนะครับ <laughs> ฝนตกครับน้ำท่วมถนน นะครับพอน้ำท่วมถนนแล้วมาตกตอน เขาเรียกว่า ตกตอนคนเลิกงาน นะครับตกตอนคนเลิกงานก็เป็นเหตุเลยทีนี้ นะครับ เป็นเหตุเลยนะครับแต่วันนี้นะครับก็คือวันที่ ของวันที่8เนี่ยนะครับก็ยับอยู่นะครับยับมากเลยเอาง่ายๆนะครับคือถ้าใครไม่ เขาเรียกว่า ถ้าใครทายไม่ถูกวันนี้ก็ไม่ต้องแล้วนะครับควรเลิกทายได้แล้วนะครับเนาะก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับคำเตือนนะครับให้รับชมรับฟังเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความบันเทิงนะครับเรามาคุยกันเพื่อความบันเทิงนะครับ และก็อาจจะนำตัวเลขนะครับที่ได้นะครับที่ได้วิเคราะห์ไปนำไปใช้ให้เกิดความมงคลเพราะว่าตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับไม่ใช่เลขสูตรไม่มีสูตรให้และไม่มีสูตรแจกนะครับที่สำคัญหนึ่งประการนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีและเป็นสิ่งผิดกฎหมายทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งเหล่านี้นะครับทุกคนทุกท่าน นะครับถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตาม Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ด้วยนะครับส่วนใครนะครับอยากจะเป็นสมาชิกนะครับก็ได้เลยนะครับสมาชิกนะครับ สมาชิกของช่องเนี่ย ก็จะต่างจาก FC ธรรมดานะครับก็คือสมาชิกนะก็จะมีแบบเรียกว่าเป็นรายเดือนนะครับเป็นรายเดือนคือ เป็นรายเดือนเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องทุกเดือนนะครับเราก็สามารถยกเลิกได้เหมือนกันนะครับนี่นะครับ สำหรับใครที่หาคลิปไม่เจอนะครับเข้าไปที่หน้าช่องนะครับเนาะ FC ทั่วไปนี่แหละครับนะเข้าไปที่หน้าช่องเพื่อกดตรงที่วิดีโอนะครับก็จะดูได้เลยว่าคลิปของวันไหนวันไหนเห็นไหมครับผมจะเรียงไว้ชัดเจนสำหรับนะครับอยากจะเป็นสมาชิกยังไงนี่ครับตรงนี้เลยนะครับวันนี้เรามาเช็คโปรโมชั่นกัน50%เดิมสำหรับแรกเข้านะครับยังรออยู่นะ มีใครจะเป็นแฟนตัวยงหรือเปล่านะครับผม <laughs> มีใครจะเป็นแฟนตัวยงไหมนะครับที่จริงก็ตั้งได้อีก2อันดับนะครับแต่แค่แฟนตัวยงนี่ก็ไม่มีคนเป็นแฟนตัวยงกันแล้วนะครับสมาชิกนะครับตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปนะครับหลังจาก 4 โมงครึ่งก็จะลืมเข้าไปที่คำว่าชุมชน กับหน้าช่องนะครับเห็นไหมวันนี้นะครับดูวันนี้ดีๆครับ นี่ครับเด่น6ครับ6จะมา 99.99% รองเลข7นะครับเห็นไหม6 1 6 2 6 7 7 5 7 9 6 9นะครับพี่น้องจะมา5โมง6โมงและ1ทุ่มโดยประมาณก็คือ 99% นะครับดูเลขธูปวันนี้ผมสรุปเลขธูปให้ด้วยนะครับเลขธูปถ้าธูปไม่แตกหรือว่าถึงไม่แตกก็จะเห็นชัดเจนเนี่ยผมก็จะพิมพ์มาให้นะครับสำหรับสมาชิก นี่นะครับสำหรับสมาชิก นะครับ196เห็นไหมแล้วก็ตัวกันนี่คือ 796นะครับ1916 69 76 79นะครับมาดูการดีใจของสมาชิกผมนะฮะ มาดูครับ โอ้โหนะครับเอาแค่นี้เอาแค่นี้นะครับ นะใครเป็นสมาชิกนะครับให้กำลังใจกันได้นะครับถึงอาจจะมาช้าแต่มานะ อาจจะมาช้าแต่มานะ อ่ะมาดูกันนะครับผม ออกอะไรบ้างเลยวันนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับวันนี้ออกอะไรบ้างนะครับ <coughs> ไหนนอ นะครับวันนี้ออกอะไร ดูนะครับผมรีบจนแบบ <coughs> กลัวนอนกันก่อนนะครับถ้าตื่นเช้ามาเดี๋ยวหากันว่าไม่ลงอีกแหละนะ มาเขียนก่อน รอบแรกเรียงเลย7 6 5ผมให้6 7 8 4 7นะครับ สายดักก็เหมือนเดิมครับเข้าอีกนะครับเข้าคือวันนี้นะครับไม่ว่าจะดูทางไหนนะครับเหมือนที่ผมเคยบอกนะครับไม่จำเป็นต้องดูทุกทางนะครับไม่จำเป็นต้อง ใช้ ทุกวิธีนะครับที่ผมบอกนะครับแต่มันเข้าทุกวิธีที่ผมบอกจริงนะครับวันนี้นะครับ ทุกอันเลยนะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยนะครับประจำวันที่9นะครับเป็นวันเลขมงคลนะครับก็คือวันศุกร์ที่9นะครับเดือน9เลยนะครับปี65นะครับตรงกับวันสลากของ ลาวพัฒนานะครับ ด้วยนะ มาดูกันวันที่8ก่อนนะครับ7 6 5 4 7นะครับฉะนั้นเลขที่จะเด่นก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ6 5 4 7นะครับเลขที่เด่นวิธีการสังเกตแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็คือตัวนี้กับตัวนี้ เดือนหนึ่งจะไม่มาอยู่ประมาณครั้งเดียวไม่มานี่ก็อาจจะมาแค่รอบเดียวอะไรประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะมาเด้งนะครับสมาชิกกันนะครับ อัด6เลยครับ ดูครับ6 99% นะครับคิดดูครับรอง7อีก 1% ก็คือรอผลออกแค่นั้นคือเอาตั้ง6ไว้รอเลย นะครับดูมี6 1 6 2มีหมดนะครับแล้วก็พี่น้องอีกนะครับ พน6 1 6 2ผมให้ดูเลยนะตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เรามาดูก่อนรอบแรก7 6 5นะครับ4 7 6มาแล้วครับโผล่มาแล้วดอกแรกนะครับ6 5ครับ มาแล้วครับ 47ไม่มีนะครับ47ไม่มีแล้วดูดิ แบบกลับไปกับนิดเดียวนะครับนิดเดียวจริงนะ ทีนี้มาดูรอบ5โมงนะครับ171 11นะครับนี่การดักมาไหม นะครับตัวที่ผมบอกให้ดักมาเลยครับ7สมาชิกตัวรองมาเลยครับ นี่ คือ นะครับ เรียบร้อย17ลูกรักเหมือนกัน นะครับทีนี้มาดู รอบ6โมง นี่นะครับรอบ5โมงทุกวันนี้ถ้ารอบ5โมงทิ้งนะครับทิ้งก็หมายความว่าอาจจะไม่มี ตามที่ผมสั่งหรือว่าอาจจะไม่มีในรอบนี้นี่ตามดักแถวบนเนี่ยอาจจะถ้าไม่มีนะเตรียมได้เลยนะครับเตรียมหนักได้เลยนะครับ ผมไปพิมพ์ให้สมาชิกผมเลยบอกนะครับเห็นไหม ออกครับ7 4 3 2 6เรามาได้ไล่ตัวเด่นตามกระดานนี้ก่อน ปกติ นะครับปกติ ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นจุดไหมครับเห็นจุดที่ผมจุดไว้บนหัวไหม เมื่อวานผมจุด3คู่ครับ75 67 68ออก75นะครับวันนี้62 16แล้วก็14นะครับดูผลครับ62ครับเต็มเต็ม นี่ครับ ตัววินมาอีกแล้วครับ ตัววินมาเลยครับ43ไม่มีนะครับ นี่ตัวที่ดักมาไหมครับมา4ครับ มา6ครับ สมาชิกครับ เป็นวันแรกนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมบอก หนักๆก็คือ6 99% ไม่ใช่ 99% แค่อันนี้นะครับ 99.99% ด้วยเหลืออีก 0.001% ที่จะไม่มี6โผล่มาเลยครับ ประกบ26ด้วยครับเต็มลำเลยครับ นี่ครับ26ครับ เพื่อที่จะให้เห็นชัดเจน นะครับอัดพี่น้องอีกครับ43ครับ เต็มๆครับ ผมให้ดูหมดนั่นแหละครับตั้งแต่ต้นคลิปเนาะว่าสมาชิกผมพิมพ์อะไรให้บ้าง นะครับใครอยากเป็นสมาชิกก็ตามนั้นเลยนะครับตามที่บอกหรือใครอยากเป็นสมาชิกแบบขั้นสุดยอดนะครับ <laughs> รออยู่นะครับ แทบอยากจะกราบแทบเท้าเลยทีเดียวนะครับ ดู743ผมนะ746นะครับ748เสียดายครับอันนี้ผมเสียดายมากนะครับหายไปทีละตัวมาดู1ทุ่มครับ1ทุ่มผมบอกตัวไหนครับ1ทุ่มบอกตัวไหนครับ1ครับ วันนี้ไม่มาแต่เลข8ครับเลข8ไม่มาสักรอบเลยครับ1ครับตามเวลาครับ ตัวไหนครับ1 2 2ครับ2มาอีกครับ2เด้งครับ2 2นะครับ6อะไรครับ1อะไรครับ1 6ครับอยู่ในจุดครับอัดครับผมตัวอัดครับ ตัวอัดครับ ไม่อยากจะพูดนะครับวันนี้นะครับ ฝนตกนะครับรถติดน้ำท่วมฉับพลัน นะครับ ฮานอยก็เข้า นะครับสมาชิกครับ61นะครับ สายดักมาไหมครับมาครับ6อัด6อีกครับบูนะครับวันนี้ คือที่สุดแห่งความที่สุดเลยครับ นะครับ สมาชิกเนี่ยวันนี้ผมบอกมาทุกอันนะครับ6 99.99% 6 เด้งนะครับ2รอบตัวรอง7ก็มาให้รอบแรกนะครับ6162มาหมดเลยครับอัดพี่น้องอีกครับมาอีกครับ นะครับในกระดานนี้ครับ6162นะครับ6571มาหมดครับ61อีกตัววินเนี่ยก็มาอีกครับคือมาทุกประตูนะครับไม่มาแค่3ตัว นะครับมาทุกอันและเลขธูปวันนี้ครับ เลขธูปวันนี้คืออะไรครับ169ครับเรียบร้อยครับ เข้าอีกแล้วครับ3วันติดและก็มา VP 3วันติด เมื่อวันที่7ครับ42นะครับเพราะได้2 2 0 4 2 4 2งวดก่อนนะครับ148ครับ นะครับ148ครับ งวดก่อนนะครับ89นะครับ นะครับก็สาธุด้วยนะครับสำหรับใครที่เลขธูปนะครับเลขธูปก็ช่องไลฟ์แปะๆนะครับผมจะแชร์มาให้อยู่ครับมาดูกันต่อนะครับของวันที่9นะครับ เป็นงวดที่360เลยนะครับวันที่9นะครับ เดือน9ครับโอ้ยสวยมากนะครับ เรามาดูกัน ขอให้ผู้ที่เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวของข้าพเจ้านะครับมีโชคมีชัยทุกคนทุกท่านนะครับ มาดูกัน นี่ลูกรักนะครับ27 03ผมว่าตัววิน5ตัวเนี่ยเข้าอีกนะครับพรุ่งนี้แต่ไม่รู้ว่าจะเข้ากี่รอบแค่นั้นนะครับ ไม่รู้ว่าตัวจุดจะมาหรือเปล่าเนาะนะขอให้ผู้ที่มีศรัทธานะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับสมาชิกหรือว่า FC นะครับก็ตามแต่นะครับขอให้โชคดีนะครับขอให้มาเรื่อยๆนะครับ ก็คือ นะครับ ใครที่อยากนะครับเป็นสปอนเซอร์นะครับหรือว่าจะ โปรโมทอะไรต่างๆนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทาง LINE แอดนะครับผมนะ4 เรทแพงหน่อยนะครับ <laughs> เรทราคานะครับ ซีจะเฉียดอีกหรือเปล่าเนี่ย นะครับ4ครับ2 0 8และ1นะครับ นะ ขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่ง ผมต้องเล็งนะครับ น่าลุ้น ผมลืมไปได้ยังไงอ่ะ42อ่ะ ผมลืม42ไปได้ยังไงครับ นี่นะครับ42นะครับ42เอาใส่ไหนไม่ต้องใส่ไหนหรอก นี่ครับชอบส่วนตัวเลย42นะครับ42แล้วอีกตัวหนึ่ง20ไอ้ไม่ใช่ นี่ครับ29 42 20แล้วก็81นะครับที่ผมชอบนะครับ ผมชอบ4ชุดนะครับเมื่อวาน ชอบ3ชุดมา2วันนะครับก็โอเคนะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับให้ดูเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความบันเทิง นะครับขอให้ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ด้วยนะครับผมกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ